สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามารีวิวรถอีแต๋นซิ่งไซส์มินิคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้ก็ถูกสั่งจองจากลูกค้าทางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะคันนี้ก็ต่อใหม่ทั้งคันเลยค่ะ แล้วก็ทำจากเหล็กทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็ได้สั่งจองมาทางเพจนะคะ ลูกค้าไม่ได้เข้ามาชมรถเองถึงที่อู่นะคะ ทางอู่ก็ได้ส่งงานให้ลูกค้าชมทางไลน์เรื่อยๆนะคะ จนถึงวันที่จะส่งมอบรถให้ลูกค้าแล้วนะคะ วันนี้ก็เอามารีวิวให้ลูกค้าได้ดูด้วยเลยนะคะ สเปคเครื่องของคันนี้นะคะ ก็ใช้เครื่องคูโบต้าสิบสอง แรงค่ะ เป็นเครื่องใหม่แกะกล่องเลยนะคะ คันนี้ก็มีระบบไฟไปครบนะคะ สตาร์ทแบบสวิตช์กุญแจค่ะ ได้แบตเตอรี่ลูกใหม่ไปด้วยนะคะ ด้านหน้าทางอู่ก็เก็บรายละเอียดให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวกระบะนะคะก็จะมีความสูง หกสิบ เซน ความยาวสองเมตรสี่สิบ ความกว้างเมตรหกสิบสี่นะคะ ส่วนยางก็จะใช้เป็นยางขอบ สิบสี่ นะคะ ลายกลางปาดเป็นยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลย คันนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ ห้า เกียร์เดินหน้า หก ถอย แล้วก็มีเบรกมือไปด้วยค่ะ ส่วนช่วงล่างนะคะ ทางอู่ก็ได้เช็คให้กับลูกค้าไปใหม่เลยนะคะ ตัวไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ไปเลยค่ะ คันนี้ก็สามารถรองรับบรรทุกได้ตันกว่าๆนะคะ เป็นไซส์เล็กมินิกระทัดรัดค่ะ
รุ่นนี้ทางอู่ก็ขายในราคาเฉพาะโครงอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท
ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถอีแต๋นซิ่งไซส์มินิแบบนี้นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ สี่ ศูนย์ หรือว่าจะทักแชทเพจอีแต๋นซิ่งอู่สุริยันยานยนต์เข้ามาเลยก็ได้นะคะ ทางอู่เราก็เปิดทำการทุกวันนะคะ อยากเข้ามาชมรถก็สามารถจับ จี พี เอส มาที่อู่สุริยันยานยนต์สองได้ค่ะ ทางเรานะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สนใจแบบไหนก็ปรึกษากันก่อนสั่งผลิตได้ค่ะ